มาต่อกันนะฮะคลิปที่2ได้รับรางวัลเบสพาเลทนะครับของจริงไม่จกตา โอเคก็ตามความเชื่อนะครับ ตามความเชื่อคือว่าที่เฉพาะงานตรุษจีนปากน้ำโพนครสวรรค์นะเขาเชื่อกันว่าแห่กลางคืนจะเป็นการล้างตลาดนะฮะก่อนที่จะแห่กันวันก็คือในวันพรุ่งนี้นะครับนะเหมือนเป็นการล้างตลาดนะเพราะว่าพรุ่งนี้จะอัญเชิญองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ออกรอบตลาดปากน้ำโพนะครับโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์โรงพยาบาลที่ดังที่สุดในนครสวรรค์นะครับศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาชั้นคลินิกสสคสปล30ระวงย้อนยุคนะฮะแต่ละขบวนจะมีผู้สนับสนุนในตัวอยู่แล้วนะฮะอย่างระวงย้อนยุคก็ผู้สนับสนุนก็คือกระทิงแดงนะฮะซึ่งกระทิงแดงจะออกไปทางโทนสีแดงนะฮะการแห่กลางคืนของตรุษจีนปากน้ำโพนะฮะย้ำว่าแค่ของเฉพาะปากน้ำโพจะเป็นการล้างตลาดก่อนวันพรุ่งนี้นะครับอันนี้เป็นความเชื่อที่เขาเล่าต่อกันมาหลากหลายชุดนะฮะแดงขาวเหลืองนี่นะฮะหนึ่งเดียวในนครสวรรค์นะระวงย้อนยุคอุทยานสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์นะครับนี่นะครับกระทิงแดงผู้สนับสนุนหลักแต่ละปีผู้สนับสนุนจะต่างกันนะครับยังมีหลายขบวนนะฮะยาวๆตอนนี้แบตเหลือ74นะฮะก็จะเดินลำนะฮะเดินลำไปเดินลำไปนะฮะ
正月里是新年，家家户户迎新年，恭祝大家今年好，今年更比往年好，恭喜你，恭喜你，恭喜你，今年更比往年好，正月里
นี่แหละฮะหาไม่ได้ในประเทศไทยนอกจากนครสวรรค์ ขบวนยาวที่สุดในประเทศไทยนะฮะ ได้รับรางวัลเบสพาเลท2024 เมื่อปีที่แล้วนะฮะ
恭喜利是来，恭喜你，
ขึ้นเป็นมรดกโลกนะฮะ อันนี้เราอยู่ในคลิปที่2ช่วงที่2นะฮะ ก็คือ EP 2นั่นเอง นี่นะฮะก็จะเดินลำเดินไปเรื่อยๆนะฮะ จนกว่าจะถึงจุดสิ้นสุดขบวนนะครับ แห่กลางคืนจะเริ่มจากเทศบาลนครสวรรค์นะฮะ ไปสิ้นสุดตรงตลาดบ่อนไก่นะครับก็คือจะเป็นเส้นทางนี้ที่ยืนอยู่นะฮะ ต่อไปโพธิสารศึกษานะฮะ โรงเรียนศิษย์เก่าของใครหลายๆคนนะครับ โพธิสารแต่ละปีจัดเต็มมากนะฮะ ที่ตรุษจีนปากน้ำโพนครสวรรค์ไม่มีการจ้างคนที่ไหนมาเล่นนะฮะเป็นลูกหลานคนในนครสวรรค์คนปากน้ำโพล้วนๆนะครับ ไม่มีการจ้างมาจากที่อื่นนะฮะ นี่นะฮะรถนางฟ้าโพธิสารศึกษา โพธิสารแต่ละปีเอาสุดมาก นะครับสุดจริง โรงเรียนโปรดโรงเรียนที่ ผมเชื่อว่าบางคนน่ะเคยเรียนโรงเรียนนี้มาแล้วนะฮะแต่ไม่รู้ว่าสอนในระดับไหนนะฮะ ต่อไปจะเป็นราชาโสติรวีนะฮะ ไม่รู้ว่าโพธิสารสอนระดับชั้นอะไรบ้างนะฮะใครรู้ก็คอมเมนต์ได้นะฮะหรือใครที่เคยเป็นศิษย์เก่าก็ สามารถคอมเมนต์ได้เช่นกัน นี่นะครับยิ่งใหญ่จัดเต็มอลังการทุกปี ต่อไปรถนางฟ้าโรงเรียนราชานโชติรวีนครสวรรค์นะครับ รถนางฟ้าโรงเรียนราชาโชติรวีนครสวรรค์นะฮะ ก็เหมือนเดิมนะฮะใครเป็นศิษย์เก่าคอมเมนต์บอกได้นะฮะว่าเคยเรียนโรงเรียนนี้นะครับ หรือแม้แต่โพธิสารศึกษาก็คอมเมนต์ได้หมดนะฮะ อาจจะพูดบ้างไม่พูดบ้างนะฮะนะ bye bye นะฮะ bye bye เอ้ยน่ารัก ผู้ชายหลายคนชอบสิ่งนี้นะฮะ รถนางฟ้าอีกขบวนหนึ่งนะฮะ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์นะฮะ หลายคนก็จบการศึกษาจากที่นี่ก็คืออาจบม.6 แล้วมาต่อที่มหาวิทยาลัยนี้นะครับ ตอนแรกผมกะว่าจะต่อนี่แหละ แต่ว่าผมไปต่อที่วิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์นะฮะ อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะฮะ ปีนี้มันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าแห่กลางคืนเนี่ยตรงกับวันศุกร์แห่กลางวันตรงกับวันเสาร์ นะครับ ดูซิปีหน้าจะตรงกับวันอะไรนะฮะ ก็มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์นะฮะ ก็มีตั้งแต่ปี 1ถึงปี 4นะฮะนะครับ ก็มีหลายสาขานะฮะที่จะให้คุณเรียนนะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กที่จบม.6 หรือว่าจบอะไรก็ตามแต่นะฮะ แต่ส่วนใหญ่จะจบม.6 นะครับ โดยเฉลี่ยนะฮะโดยเฉลี่ย อุ้ยสวยมาก โอ้ย เอ้ยชอบอ่ะ ไปเลย รถนางฟ้าโรงเรียนสวนกุหลาบนครสวรรค์จิรประวัตินะครับ ความขวัญเมืองนครสวรรค์นะฮะ เมืองสี่แควแห่มังกร พักผ่อนบึงบรเพชรปลารสเด็ดปากน้ำโพนะฮะ นี่คือคำขวัญประจำจังหวัดนครสวรรค์ นะฮะ แล้วก็ข้างหลังจะเป็นภาษาจีนนะ นี่แหละฮะแห่กลางคืนคนก็จะเยอะหน่อยเพราะว่ากลางคืนจะสวยมาก นะฮะพรุ่งนี้แห่กลางวันจะเริ่ม ออกจากพรุ่งนี้ขบวนจะตั้งที่สี่แยกสะพานเดชาติวงศ์นะฮะ ขบวนจะออกตอนประมาณ 7 โมงเช้า
看落花，不知
เดี๋ยวพรุ่งนี้มีคลิปบรรยากาศมาอีก
何日
นะฮะ
阳，看一声小河东流的响，美丽的情
นี่นะฮะโรงเรียนสวนกุหลาบค่ายจิรประวัตินครสวรรค์นะครับ
在烟火中点亮夜的星光，谁为我添一件梦的衣裳？
นี่ไม่บ่ายนะฮะ เป็นเรื่องธรรมดา
窗远远的望，谁裁下那一朵昨日的忧伤？我像只鱼儿在你的荷塘，只为和你守候那皎白月光。又过了四季，荷花依然香，等你弯在水中央。
เดี๋ยวไปต่อคลิปที่ 3 นะฮะ